สนุกเขาสนุก สนุกดี
โอ้
อืม คืออารมณ์เหมือนแบบ น่ารักเลยนะ
แป๊บหนึ่ง
ไป
คือเวลามาร์คเขินอะ คือมาร์คจะนึกอะไรไม่ออกพี่เมย์ต้องช่วยมาร์คตอนนี้คือแบบ
งั้นที่เมย์หามุกให้
คือตอนนี้มาร์คกับไอยูคือแบบเงียบมากไม่
ทุกคนมีมุกไหม
ต้องไม่ใช่มุกต้องไม่ใช่มุกต้องแบบเป็นแบบ
มุกเสี่ยว
ไม่ ต้องแบบ relax แบบคุยแบบ
โอ้ยเจ็บคอความรักมันค้ำคอยาฮู
แบบนะ <coughs> น้องอายุ เจ็บคอ
เจ็บคอไอยูครับไอยู
อายุ
ไอ ตัวไอ
อะ อ๋อไอยู
ถูกต้องครับ
อ๋อน้องไอยู น้องไอยูพี่เจ็บคอ
ไป ไปครับ เจ็บคอต้องทำยังไงครับพี่ต้องทำยังไงครับ
อืมพอดีว่า ความรักมันค้ำคอ
<laughs> อุ้ยกับเต่าเหรอครับ ไอยูไม่ใช่เต่าพอแทนที่ได้ไหมู
กับอาย
เอา <laughs> ไปครับเดี๋ยวพาไปออกเวรครับ
กับอายุสิ กับน้องอายุ ถูกคันปะเนี่ย
อ๋อแล้วหนูคัน
ถูกคันเปล่า
<laughs> แล้วหนู
<laughs> น่าจะผิดคัน
แล้วหนูคันนี้ครับ
อ่า
ขึ้นรถมาเลยครับ
นี่ไงให้พาไปเจอฮาเดส
ได้เลยน้องอายุ เดี๋ยวไปไอ้นี่ก่อนอะไรนะ เอ่อ
ฮะ
เลิกงานอะเลิกงานเขาเรียกว่าอะไรนะเออนั่นแหละ
อืมสภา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 ใช่
อืม อืมออกเวร อ่า
อ๋อออกเวรได้แล้วเหรอ
ฮะ
ออกเวรได้แล้วเหรอ
อ๋อใช่เออไม่มาคุยกับอายุว่าจะไปจกปูนไงอืม
อ๋อโอเคโอเคได้โอเค เฮ้ยแกต้องคุยกับพ่อเขานะแกจีบลูกสาวเขาต้องคุยกับแม่เขานะ
ได้ ได้ แต่ช่วยด้วย
แต่แม่น่าจะได้แหละฮาเดสเป็นเพื่อนสนิทหมอย้อยนี่แต่พ่อนี่ลองดูก่อนดูทรง
อืม
แต่สภาไม่มีใครอยู่เลยอะครับ
ก่อนดูทรง เอาทางแม่เอา
อ่า
เดี๋ยวยูไปดูก่อนนะครับ
โหตาย
อ๋อนี่ไง
ออกเวรครับออกเวรตรงนี้กด ทำมือเป็นรูปตัว E ทีหนึ่งครับ
ได้ปะ เออได้
ได้ไหม
อ่าได้ละได้ละ
โอเคครับไปตรงนี้เลยครับ
ชื่ออะไรนะไอยูใช่ปะ
ใช่อายุ
ไอยูโอเค น้องไอยู
เย้ฮู รู้ว่าเขินแต่เก็บอาการมา พี่เมย์อยู่กับแกมานานมาก
จริงๆมาก็เก็บอาการไม่ค่อยอยู่นะ
พี่เมย์ดูทรงแกออก
เก็บทรงอย่างนี้ก็ดูออกใช่ไหมว่ามาเก็บไม่อยู่
พี่เมย์รู้ทันคือ
<sighs>
พี่โดโซ <coughs> เมย์รู้ทันเนี่ย
ตรงนี้ครับ
<coughs> อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน
อ่า
เข้ามากดเลยครับ พี่หมอกดตรงนี้พี่หมอกดตรงนี้เดี๋ยวยูกดตรงนี้
ได้ได้ได้ กดเลยไหมอ่ะ
นับเลยครับหนึ่ง
โอเคหนึ่งสองสาม
ปกป้องน้องเขานะถ้าโดนจับอ่ะ ไม่ใช่ตัวเองวิ่ง
โอ้แล้วเสียงตำรวจมาขนาดนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ตัวเองวิ่ง
แป๊บหนึ่งแล้วตำรวจมาข้างหน้าแล้วคือยังไงอะ เดี๋ยวพี่ขับรถเอง ไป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  ฮะ
อ้าวอ้าวเป็นไร
ฮะว่าไงนะ
มาทางนี้ครับมาทางนี้ครับ
เอ๊ะ เรามีทางใหม่ด้วยเหรอ โอเคโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
ไม่ได้แล้วของตก
อย่าเพิ่งครับลบ อุ้ยเขาตามมา
เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ว้า
หลังร้านมีคนหนึ่งครับโดนยิง
ไอ้หมาโคตรกากเลย
บอกเลยจุกจุกจุกวิ่งวิ่งจุกจุก เฮ้ยมันมีอีกคนชิบหายแล้ว
เอ้า ไอ้หมากากมากไอ้หมาจบเลย
จุกไม่เป็น
easy ปล่อยผมครับปล่อยผม
โอ้ยปล่อยผมปล่อยผมปล่อยหมอ โอ้เกม
คุณหมอ
ไอ้หมา
ครับผม
เสียงคุณแปลกๆไหมเนี่ย
หมอเส้นเสียงแตกนะ
อ๋อเส้นเสียงแตก
ใช่
อมลูกอมบ้างนะครับ
อ่า อมแล้วก็ไม่หายน่ะ พอดีว่าหัวกระแทกพื้น
เอาโดนด้วยเกม
พี่ก๊อตครับฝากขึ้นรถหน่อย
ครับ
อ่า
ครับ
ชีวิตนี่ช่างสุขสบายจริงๆ
ยังไงฮะ
ที่นั่งเบาะนุ่มๆรถเท่
แล้ว อ่า
ๆว่าแต่ คุณตำรวจนี่ก็ขับรถเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
คุณหมอคุณหมอรัดเข็มขัดด้วยนะฮะ
รัดแล้ว ไม่ได้ละ สงสัยต้องไปฝึกจุกหน่อย
สองครับ
แล้วถ้างูรัดที่สอนอล่ะครับงูรัดแปลว่าเจอเนื้อคู่อะสิอ่ะ เกี่ยวไหม
เอ๊ะว่าแต่คุณตำรวจ
ครับว่าไงครับ
คำว่างูรัดที่สอนอนี่มันแปลว่ายังไงนะ
งูรัด
ใช่ พอดีว่าหยิบไพ่ในกระเป๋าแล้วมันไปเจอคำว่า อะไรนะงูรัดที่สอนอน่ะ
อ้าวคุณหมอเป็นคุณหมอดูดวงด้วยเหรอครับเนี่ย
อ่า ก็ พอดีว่าหมอมีไพ่52ใบของหมอ เอาไว้ดูยามฉุกเฉิน
อืม ดูดวงเหรอฮะ
ใช่
อ๋อไม่อืม งามๆเลยนะฮะตะกี้นี้ นึกว่าจะฉีก
อืม เออ หมอว่าหมอคงต้องไปฝึก skill โจ๊กมาใหม่
จูครับจู เดี๋ยวฮะคุณหมอเดี๋ยวผมขออนุญาต ตรวจค้นก่อนนะครับเบื้องต้น
ได้เลยครับ มีอะไรบ้างเนี่ย
ทำไมเหรอเขาถามว่าอะไร
เขาขออนุญาต
พบว่าคุณหมอมีเอาพกหมูไปทำไมฮะเนี่ย
มี อ๋อหมูมันติดตัวมันอะ
พกปูน 1ถุงนะฮะจะโดนค่าปรับ
ทำหมู
1,000 บาทพร้อมจำคุก 5 นาทีนะครับคุณหมอ
1,000 บาท
1,000 บาท
1,000 บาท5 นาที
ครับ
อ๋อได้เลยครับ
คุณหมอประกันตัวไหมฮะ
ประกันตัวไหม
ประ
ไม่นะ
เออผมฝากทำเคนี่คนได้ปะ
กันตัวน้องไอยูเลย
อะไรนะ
น้องไอยู
ได้ฮะ
แล้ว
ขอบคุณครับ เออหมอแมนไป
น้องอายูน้องอายูนี่เขาประกันตัวไหมอ๋อพอดีหมอเส้นเสียงแตกนะ
ผมจะประกันตัวน้องครับผมจะปกป้องน้อง
แตกไปเยอะเหมือนกันนะ
เออแล้วน้องอายูหนูอยู่ไหนน่ะ
ไม่ใช่คนนู้นใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับคนนี้ไม่ใช่น้องอายูเขาเปลี่ยนไป
เดี๋ยว
เขาไม่ใช่น้องอายู
อืมได้ไหม
อุ๊ย รักนะ3,000คิมิโนโตะเลยอะครับอยากดูอะไรก็ดูไปเลยครับบัตรประชาชนบัตรประชาชน
อ่ะขออนุญาตค้นตัว
ค้นเลยครับค้นใจหนูด้วยไหม
เจ้าหน้าที่ อืมอืมอืม
หืม
ไหนบอกไม่มีปูน เนี่ยโกหกเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยโดนปรับเพิ่มแล้วเนี่ย
อ้าว ใช่เหรอครับ
ใช่
อันนี้คือปูนเหรอครับหนูนึกว่าถุงผ้าเนี่ยโอ้หนูก็พกมาตั้งนานแล้วเนาะ
ใช่ อ่าพี่ขออนุญาตยึดนะ
ถ้าไม่ให้อนุญาตล่ะครับ
ไม่ได้ สิ่งผิดกฎหมาย
ไม่ให้อนุญาต ต้องเอามาก่อน1,000
ไม่ได้ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่งั้นก็เอาของหนูคืนมา
พี่ไม่มีเงินแล้ว พี่ไม่มีแล้ว
เอาของหนูคืนมา
ยึดแล้วไม่สนใจแล้วทางนั้น
อุ๊ยยึดหัวใจหนูด้วยได้ไหม
เฮ้ยพี่ใส่บินผิดอะใส่ไปตั้ง3,000นะ
ถามจริง
รอ
สักกลินชื่อสักกลินไอ้เชี่ยอยากมาสอนอทุกวันเลยอะอะไรนะครับ
ได้บินยัง ดูบินได้บินยัง
ดูบินยังไงครับ
ทำมือเป็นรูป F7
อุ้ยทำเป็นแต่รูปหัวใจอะครับ
เอาสิเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs>
พร้อมไปคุกยัง
ไปด้วยกันได้ไหม
เดี๋ยวตามไปทั้งนั้นแหละ
อุ๊ยรีบตามมานะคะ อุ๊ย
ใส่เป็นวิหรือว่าไงครับ
ใส่เป็นวันเลยครับถ้าอยู่กับพี่อะหนูอยู่ได้เป็นวันเลย บางยูอย่าหลอก อย่าหลงรักเหยื่อ
แป๊บนะ
<laughs> ได้ครับนานๆก็ได้ครับหนูชอบที่ได้อยู่กับพี่ <laughs> จะหลุดว่ะ
อ่ะพี่จะส่งแล้วนะ
ครับอย่าลืมตามไปนะ
เดี๋ยวตามไป
ครับ โอ้โหมีนับเวลาด้วย มีอะไรให้ทำบ้างอะไรเนี่ย หมูปิ้ง อุ้ยซื้อไว้ก่อนของแร
ฮัลโหล สวัสดีครับ
ครับ เอากี่โหลดีครับ
เอาโหลเดียวครับ
อุ้ย หัวใจหนูเหรอครับ ถ้าเป็นพี่ก็ให้หมดเลยครับ
โอ้ย ตายละเขิน
เช็คอิน เบบี้บ้าง
โดนเตาะ
<laughs> อ้าว
โดนคดีปูนเหรอครับ
ไม่รู้ว่าโดนอะไรแต่โดนใจพี่ไหมครับ
โดนแน่นอนครับ
โดนใจเหรอครับ
โดน
อืม
อืม ไม่อยากเล่นเลย
<laughs> โดนตี
คือตอนเนี้ยมัน โดนกี่นาทีอะครับ
น้องไอยู
ครับ
น้อง เราน้องเข้าไปทำอะไรในนั้นน่ะ
เออนั่นสิเข้าไปทำอะไรนะ
อ้าวแล้วพี่หมอไม่อยู่กับหนูเหรอครับ
เขาไม่อยู่หรอกในนั้นน่ะเขาที่เป็นที่ของคนไม่ดี
เออ เขาอยู่กันเนี่ยรู้ไหมไอยูเขาเป็นคนดีเขาเป็นหนึ่งเดียวในใจของพี่
ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ
อื
อ๋อ
รู้ไหมเขาไม่ควรอยู่ในนั้น
ม
เอางั้นออกมา
พี่จะปกป้องน้องเองน้องไอยู
งั้นออกมา
เอาหนูไปจากตรงนี้ที่ครับ ไอ้เชี่ยสวยจังว่ารู้สึกสวยจังเลย
หมอครับโดนเมื่อกี้ผมเห็น
นั่นน่ะสิ
อ้าว
แล้วก็ออกมาเร็วเหมือนผมเลย
แต่ว่ามัน เหมือนมันจะเป็น
หน่วยมันผิดครับ
ทำไมหนูรู้สึกสวยจังเลยอะครับ
คุณรอเขาใส่หน่วยผิด
มันคือการผิดพลาดทางเทคนิคนะดูทรงแล้ว
ใช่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  แต่ทำไม
สวยสุดเลย
ของ น้องไอยูใช่ไหม
น้อง
อยู่นานจัง
อายุอายุ
น้องอายู
ไอ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ครับตัวไอครับตัวไอ
อ๋อไอยูไอยู
เออไอยู ทำไมนานจังกี่วิอะครับ
ครับ ความผิดของหนูมันไม่ได้ร้ายแรงมันนับเป็นวิไม่ได้หรอกครับแต่ว่าตำรวจเขาแบบ <sighs>
ถึงกับขั้นต้องถอนหายใจเลยอะครับ
ใช่ครับ
แสดงว่ามันคุณตำรวจทำไม่ถูกต้องนะ
หืม
ที่ทำกับน้องไอยูแบบนี้
ใช่ ตำรวจทำผิดนะ
จริงครับจริงครับ
คุณตำรวจเอาน้องไอยูออกมาเร็ว
ใช่
เดี๋ยวรอเดี๋ยวก็ได้ออก
น้องเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
ปูนเต็มตัวงั้นนะนะ
ใช่หนูทำ
ปวดเจ็บตัว
ผิดหรือเปล่าถุงแป้งหรือเปล่าดูที่แก้มของหนูสิครับ
โอเคถุงแป้ง
ถูก
เห็นอะไรขาวๆเอ้ยเป็นผงๆนี่ก็แป้งหมดแหละ
แป้งครับแป้ง หอมด้วยนะอยากลองดมไหม
อันตราย
<laughs>
คุณตำรวจคิดเหมือนผมใช่ไหม
ใช่ไหม นี่หมอย้อยใช่ไหมเนี่ย
หมอเยอะ
ใช่นี่หมอย้อยเอง
ย้อย ย้อยย้อยเนี่ย
ใช่ย้อยย้อยย้อย
ย้อยย้อย
ใช่ชื่อย้อยเอง
ย้อย
ไอ้เชี่ยรถไฟชนกัน
อ๋อ
นี่หมอย้อย
ปะเนี่ย
คอเป็นนิดหน่อย
อ๋อใช่พอดีหมอย้อย หัวฟาดพื้น
เดี๋ยวจะมีเคสนะแต่ขออนุญาต
เส้นเสียงแตกอ้อ
เดี๋ยวตำรวจอย่าเพิ่งไป
โอ้
อะไรครับ
ออกมาได้แล้วอยู่อะไรในนั้นนานๆร้อน
เธอออกมาได้หรือยังออกมาจากไอ้ตู้นี้ได้หรือยัง พี่หมอมีเครียดไหมครับ
น้องอายุถอดรองเท้า
เครียดไหมสมองเป็นสีแดงๆหรือเปล่าครับ
เป็นอิสระแล้ว
แดงๆไหมอายุ อายุครับน้องอายุ
เย้ เรากลับมาแล้วครับ ไม่มีใครอยู่เลยครับ มีแค่เรา พาพี่หมอไปทำอะไรดีอะ พี่หมอ
นี่ไปหาในสภาเปล่า
ว่าไงครับ
อายุว่าอายุจะไปแล้วนะครับคืออายุไม่ไหวแล้วอะ
อายุจะไปแล้วเหรอ
ใช่ครับพี่หมอจะเหงาไหม นี่ไงพี่พะโลอยู่
ก็คงเหงาหน่อย
เราจะต้อง
ๆเราต้องไปหาอะไรทำ
ใช่ครับ
ขึ้นไปจกปูนตึกนี้กันไหมครับ
อ๋อได้ครับไปดิ
ไปวิ่งไป
แต่ไม่มีรถนะครับ
เอ๊ะแล้วพ่อแม่อายุนี่คนไหนอ่ะ
อ๋อยังไม่เจอเลยครับวันนี้อายุยังไม่เจอใครเลยครับ
อ๋อ เขายังไม่เข้ามาเหรอ
ใช่ครับ
อ่า
เราวิ่ง วิ่งไปครับ วิ่งทั้งวัน ทางตัน <laughs> ตันครับทางตันครับ
เอ๊ะ
ทางต้นทางนี้ครับ นางผู้นี้วิ่งมาด้วยความมั่นใจ
ตึกนี้มีกี่กองอ่ะ
มีสองหรือสามอายุไม่แน่ใจพี่กดกับพี่หมอเลยครับเดี๋ยวยู ดูตำรวจใหู้
ไอย
ที่สุ่มเสี่ยงมัน
ม้าสวัสดีครับ
กว่านะ
นี่ไงมันมี3กองครับ พร้อมกันนะครับพี่หมอมากองนี้เลยครับ
ได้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 
กองนี้ อ้าวมีคนกดไปแล้ว
อี
กองนี้กดได้ครับพี่หมอกดเลยครับ
โอเคได้ได้ได้กดเลยกดเลย
หนึ่งกดเลยครับหนึ่งสองกดเลยครับหนึ่งสองสาม กดเลยครับ เฝ้าดูเธอ มีน้ำตา ยังมาติดอยู่ในการน้ำลา
ต้องหนีไปแล้ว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 
ไอยูเหลี่ยม
แล้วก็โดน แล้วก็โดนได้ไง
สวัสดีครับ พีรายงานตัว
แล้วก็โดนได้ไง เอ๊ะ รอดปะเนี่ย เห็นเงาพี่หมอย้อยหน่อยหน่อยไหมตรงนู้นน่ะ ยาฮูยาฮูยาฮู โดนจับ พี่หมอโดนจับอ่ะทุกคนหนูไม่ได้ทำนะ ตกปูนยากครับที่เนี่ย คนกดน้อยอ่ะถ้าเรา แบบ ตัวเลือกตำรวจเขามีไม่เยอะอะว่าจะไปเคสไหนอ่ะ คือ ระหว่างไปรอพี่หมอย้อยที่คุกกับโดนตำรวจจับหนูจะเอารถที่ไหนไปก่อน กด <laughs> แย่แล้วถ้าติดรถตำรวจก็ติดกลับอะดิครับ <laughs> พี่หมอเกิดอะไรขึ้นครับ
พอดีพี่มีปัญหาทางเทคนิคหน่อยนะ
เดี๋ยวเราต้องไปทำปิ่นโตกันนะครับกับสภา
ใช่ ได้ได้ จัดไป